สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง ครับผม
อาจารย์ อาจารย์ร้อน
มื้อนี้
อาจารย์ร้อน
มา เบิ่งการขุดสระหน้างานพี่น้อง ครับ รถแมคโครกำลังเฮ็ดงานพอดีพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็เดินทาง เบิดคืนพี่น้องมาฮอดบ้านกระเดิกนะครับจากกรุงเทพมา
เอาอัน
ฮอดบ้านประมาณสามทุ่มกว่าๆจักหน่อยพี่น้อง
วัน วันอาจจะหมด
เอายี่สิบ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็
เรื่องอะไร
คือสิแล้วพี่น้องสามื้อนี้ ขุดแล้วก็ประมาณ เกือบสามงานพี่น้องอยู่นี่พื้นที่ อืม ขุดเลิกประมาณสองเมตรครึ่งพี่น้อง เพื่อสิ อ่า เป็นแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรเฮ็ดสวนพี่น้อง ก็เลยต้องเตรียมสระเตรียมหยัง ก็คือสิ มุมแล้งพี่น้องเนาะ กะว่า พอดีกับการ รดน้ำยามหน้าแล้งกับการเฮ็ดสวนพอดีพี่น้อง ก็เป็นโครงการแบบระยะยาวๆพี่น้องเนาะ เอาไว้ท่า พักผ่อนหรือว่า มีรายได้ยามเฒ่ายามแก่พี่น้อง ส่วนแมคโครนี่เพิ่นก็อ่าค่าใช้จ่ายนะพี่น้องบางคนอาจสิอยากถาม อ่าอยากรู้ว่าอ่าค่าขุดสระหลายปานใดนะพี่น้อง ขุดสระนี่เพิ่นขุด อ่าเพิ่นคิดค่าแต่งขอบสระนี่พี่น้องค่าแต่งขอบสระค่าหยังนี่ หมื่นหนึ่งพี่น้องนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ขายดินเนาะคันผู้ใดสิเอาดินเพิ่นก็ อ่าขายให้คนนั้นพี่น้อง
บ่พี่มันต้องพื้นที่แม่นบ่
อ่าดินนี่คันเกิดเข้าไปใน
บ่
ดินนี่คันเข้าไปในบ้านก็สิประมาณ
นั่นแหละบ่เอาคือบ่
อ่า รถละรถหกล้อน้อยพี่น้องรถละสองร้อยหกสิบพร้อมเคลียร์พี่น้องเนาะ แต่ว่าอันอยู่หน้างานนี่คือจั่งผมบ่ขึ้นเนินนั่นนะผมสิเฮ็ดบ้านให้ป้าเพิ่นอยู่เนาะอาจสิเฮ็ดเป็นหม้องเฝ้าสวนเฝ้าหยังอนาคตข้างหน้าพี่น้อง เพิ่นคิดรถละสองร้อยพี่น้องอยู่กับหม้องคือทอยใส่รถแล้วก็ เอาขึ้นไปเทเอาใส่ใส่รถหกล้อขึ้นเทเทเดี๋ยวก็มีรถไถมาปรับ คิดรถละสองร้อยพี่น้อง เพราะมันอยู่หน้างานเนาะ ถ้าว่าสาเนี่ยก็ หมื่นหนึ่ง นะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการ แต่งขอบสระให้ เพิ่นก็ขายดินเอาพี่น้องทีมงานเพิ่น เนาะเพิ่นขายได้หลายเพิ่นก็เพิ่นก็ได้
ไป
นะเราก็จ่ายแค่หมื่นเดียว
ง่ายแล้วนะ
นะพี่น้องนอกจากว่าเราสิขึ้นของเราเองเพิ่นก็คิดรถรถละสองร้อยพี่น้อง อืมก็บ่ถือ ก็ถือว่าบ่แพงนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยจอดวนหัวนี่ก็เหลือเฟือ
อืม อืมอืม ก็คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นสวนจั่งใดเนาะ ตอนนี้โครงการเราก็ บ่ทันเป็นรูปเป็นร่างพี่น้อง เดี๋ยวสิค่อยอัปเดต อ่าให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องจนกว่าสิจบ อ่า อ่าตามที่เราออกแบบไว้ จบ เป็นรูปทรงแนวใดก็ ยังบ่ทันกล้าบอกพี่น้องอยู่มันจักสิออกมาแนวใดแต่ว่าในใจก็ อ่าวาดไว้เบิดแล้วพี่น้องว่าสิเอาแบบใดเนาะ เดี๋ยวพี่น้องคอยติดตาม ไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะๆจนกว่าสิ เฮ็ดสวนมีต้นหมอกต้นไม้ พู้นล่ะพี่น้องก็สิอัปเดตให้พี่น้องเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะเพื่อเอาไว้ว่าถ้าว่าเบิ่งยามเฒ่ายามแก่หรือว่าพี่น้องเราอยากเบิ่งเป็น อ่า ตัวอย่างหรือว่าอาจจะไปปรับปรุงใช้ในพื้นที่เราได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิดีหรือว่ามันสิประสบความสำเร็จได้ส่ำใด ถ่ายเป็นข้อมูลเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้อง เวลาเราเบิ่งนี่คือน้อยพี่น้องที่จริงมันสามงานสระหน่วยนี้ อันนี้ก็สิเป็นโนนโนนสวนเก่าพี่น้อง เอาไว้ถ้าเกิดอนาคตข้างหน้าเอาไว้ถ้าปลูกบ้านปลูกช่อง หรือ เฮ็ดเป็นสวน พักผ่อนนะพี่น้อง คือ ครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตามเด้อ มันบ่น้อยเด้เพิ่นบ่ทันเกลี่ยซื่อ
บ่ได้เคลียร์
มันก็ส่ำนี่ล่ะนี่ แล่นลงได้บ่รถแล่นได้บ่หกล้อแล่นลงไปว่าหั้นนี่บ่ นี่ว่าหั้นจะรถเขาเอาดินลงไปเทบ่นะ
ลุงมูลเรามาหยังเรามาเบิ่งนาเราบ่
แม่นละมั้ง
บอกว่าให้ขายให้ซะ
หกล้อแล่นได้มันก็สี่เมตรพู้นเนาะ
เนี่ยจ้ะ
อืม น้ำนั้นก็ออกบ่อแล้วพี่น้องเพราะว่า
คือมีผู้เฮ็ดบ่ล่ะ
ขุดได้สองเมตรครึ่งน้ำออกบ่อเพิ่นต้องตั้งเครื่องสูบน้ำไปบ่
แต่ว่าน้ำ
แสดงว่ามันต้องมุมแล้งอะพี่น้อง
บ่หมอบ่ต้อง
จั่งใดก็ต้องมุมเพราะว่า ขนาดบ่ทันขุดบ่ทันแล้วหรือว่าบ่ทันลงลึกปกติผมว่าสิขุดสามเมตรเด้พี่น้องแต่น้ำมันออกก่อนก็เลยหยุดไว้แค่นี้นี่เพิ่นตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ท่าเลย น้ำมันออกมาเรื่อยๆพี่น้องพู้นตาน้ำอยู่ทางพู้น น้ำออกมาเรื่อยๆเพิ่นก็ขุดเพิ่นก็ เอาน้ำมันออกมาหลายก็แมคโครก็ทำงานลำบากเพิ่นก็ ซอยสูบน้ำเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย ก็แสดงว่า น้ำก็คือสิบ่ขาดพี่น้อง ที่มีน้ำอยู่ตลอดเนาะบกลงมันก็สิซึมออกมาเรื่อยๆพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้ก็สิแล้วพี่น้องสำหรับสระหน่วยนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็สิลงเฮ็ดร่องสวน เฮ็ดซักร่องซักหยังเพื่อสิลง อ่า ต้นไม้ต้นไหลที่เราวางแผนไปนะพี่น้อง แต่ก็บ่ทันได้ปลูกใน หน้านี้ดอกพี่น้องต้องหลังสงกรานต์เนาะ เพราะว่าต้นไม้เราก็สั่งพันธุ์สั่งหยังไว้เรียบร้อยแล้วส่วนสิเป็นต้นหยังนี่มาเดี๋ยว มาอ่า อ่า เปิดเผยให้พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อไปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อุบไว้ก่อนว่าเราสิปลูกหยังนะพี่น้อง เพราะว่าปลูกหน้าแล้งก็สิดูแลลำบากพี่น้อง ก็ต้อง ปลูกหน้าฝนพอดี เราก็สิได้ ดูแลง่ายแหน่ บ่ต้องมารดน้ำซุมื้อก็ได้พี่น้องเพราะว่ามีน้ำจาก ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ อันปลูกหน้าแล้งเราต้องเอาใจใส่พี่น้องต้องมารดเช้ารดแลง คนเราบ่พอ ก็เลยต้องรอปลูก หลังสงกรานต์พุ่นนะ พุ่นล่ะพี่น้องประมาณเดือนหกเนาะฝนลง ก็จะได้ อ่าทำการ ปลูก พืชต่อไปพี่น้องปลูกสวนเฮ็ดสวนต่อไปเนาะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวเขา ไป งานบัตรพ่อสองแล้ว ก็ได้แล้ว
โอ้มันมันบ่โดนเขาขึ้นห้างแล้ว พ่อขึ้นแต่มัน
ไปนั่งกับจ้างพ่อเฮ็ดกับเพราะว่าคันเขาเคลียร์เสร็จแล้วก็ต้องมาฝังให้ข่อยเลย เพราะว่าข่อยบ่เพราะว่ามีเวลาที่อยู่บ้านโดนมันมันล่ะเราต้อง เอางานเฮา
แม่พันธุ์กับหลานมาพี่มาพี่
โยไว้
หวัดดี หวัดดีหวัดดี <laughs> ว่าได้ยินแล้วมั้ง
กำลังว่าพูดกัน
หลานเคยหวัดดีได้ยินมา
สวัสดีครับ
ตายเดี๋ยวแม่งใส่รถ เอาเนี่ยหวัดดีคุณตาก่อนกับคุณยายลูก
<laughs> หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับลูกผู้ใดอ่ะ
จะมาไกลเขาขึ้นบ่ได้แล้วเนี่ย เมื่อวานพาคนนี้มาเล่นอยู่นี่เลย
ลูกผู้ใดอ่ะ
ลูกบักเต๋า
อ้าวมันคือรอแท้
รออีกแล้วผู้หนึ่ง
อ๋อมันคือหน้าตาดีแท้มันคือพ่อมันคือแม่
หวัดดีดอกไฟ
ฮะหน้าตาคือพ่อคือคือแม่
บอกอยู่เฝ้าเดียวเฝ้ายังเต๋าเฝ้าเดียว เฮ็ดมันนั่นแมวก็บ่เฮ็ดมันคือเขาจะสองคนเขาว่า
อ้าว
แมวหน่อยมัน
อ๋อมันหน้าตาดีตัวนี้มันได้ไผได้พ่อคือได้แม่
ไอ้หน้าแม่คุณตาดูหน่อยลูก
เออรูปหล่อเว้ยบ่คือพ่อแม่ใหญ่แม่ใหญ่มันคือไผนอนี่คือขาวคนรอนอยู่
รอแล้ว แม่นเป็นแขกแม่
สลาม
อ๋อนี่วะ
อีหนึ่งผันน้ำดำ
พัน พันเจ้าเห็นอีหนึ่ง
อีหนึ่งผันกะปีร้อยดำ
อ่า
เอาบางนี่มันได้ขาวมันได้ไผนี่ได้ขาวได้ไผนี่
ตาแดกมาก มันน่ะลูกคนละพอขาวได้แม่
นี่มันขาว
พอมันเดี๋ยวนี้น่ะ
แสดงว่าอีนั่นพ่อมันดำ
โอ้ยพอมันดำ
แต่วันนี้ลูกบักเต๋าเล่นบ่โอ
เออลูก นั่น้ติดเมียมา
อ๋อเหรอ
เป็นสาวแล้ว
โอ้ตาหักตาล่ะ
กันละกับเรา
มัน
เหรอ
มันอยู่มหนึ่ง
อะไรไม่ เอาคนมาคืออันนี้อยู่กันนี่เนาะ
เออ บัดนี้บ่คือข่อยนี่บัดเขาว่ามันคือยามันนี่บัด
แบ่งกันนี่โอ้ย
อ่า
ไอ้ว่าได้สองสามเดือนแล้ว
อ๋อหน้าหน้า รูปหล่อเว้ยรูปหล่อเว้ย
ได้ก็ได้
แต่ว่ามีรถเจ้าของมีลูกหน่อยเนาะเจ้าเดี๋ยวมีลูก
เออ
โอ้
หน่อยเนาะ
ยขนาดนี้ม
มีลูกผู้เดียวย้ำบุญแตกด้านญาติมาจากไหน
ไป
<laughs>
อย่างคือเขานะ
เอ้าว่ามีบุญเนาะ
ผู้อยู่กาฬสินธุ์กาว่าญาติมีลูกอีกเอ้ยตายทุกทียาตายทุกทีพ่อของคน
เข้าใจเลย ไม่ได้ย่างเขาพอเขาย่างเขาเลี้ยงดอกนั่น
ผมก็เรียกว่าบางที
พู้นล่ะพี่น้องสวนเฮาลงเลิกๆลงไปพุ่นล่ะพี่น้องตามที่ฮอดคิวไม้พุ่นล่ะอ่าตำแหน่ง ที่เฮ็ดสวนลงไปเนาะพี่น้องเนาะหม้องคิวไม้เขียวๆพุ่นล่ะพี่น้องที่พี่น้องเห็นพุ่นล่ะ ก็สิสุดพุ่นล่ะพี่น้อง พื้นที่ก็ประมาณสักหกเจ็ดไร่ล่ะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเต็มพื้นที่ล่ะ ลงทุน หลายเติบพี่น้อง อ่าบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ก็มีโอกาสเฮ็ดก็ได้เฮ็ดพี่น้องมันสิประสบความสำเร็จอ่า น้อยหรือหลายก็ ต้องเสี่ยงเอาพี่น้องเนาะ เอาการลงทุนการลงทุนคือความเสี่ยงพี่น้อง ครับก็ ได้เฮ็ด มันสิเป็นจั่งใดก็ช่างมันพี่น้องเนาะเอาเฮ็ดดีที่สุด ตามกำลังเราล่ะพี่น้อง ได้น้อยได้หลายหรือประสบความสำเร็จได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้เฮ็ด ครับผม ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ อ่าการขุดสระทำสวนไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าอัปเดตให้เบิ่งใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ